สวัสดีนะจ๊ะ ก็กำลังขึ้นมาทำอยู่นี่ไง
อ๋อกำลังขึ้นมาทำ
มาดูเขาทำมาแล้วอะ
ค่ะ โอ้ย นายกยกขาสูงๆหน่อยดีเดิน สะดุดทุกที นิดนึงค่ะท่านนายก
อะไรอีกนะ
พรุ่งนี้ท่านนายกจะไป เอ่อ
ไปดิไปไปก็ต้องไป
ไปกี่โมงคะ
กี่โมงอะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปถึงสักก่อนแปดโมงครับ
ก่อนแปดโมงนะจ๊ะก็ไปให้กำลังใจอ่ะเนาะ ก็คือก็จะเห็นว่าจะไปเฉพาะ ผู้บริหารพรรค ใช่ไหมหรือคนที่สนใจก็อาจจะไปเพิ่มนิดหน่อยอะเนาะเพราะพรุ่งนี้เป็นการสมัครในเรื่องไอ้ส่งรายชื่อ
ค่ะ บัญชีรายชื่อ
บัญชีรายชื่อร้อยคนใช่ไหมอืมอืม
แคนดิเดตด้วย
ฮะ
แคนดิเดตด้วย
เอ๊ะใครเป็นใครเนี่ยนายกเนี่ย
เออพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใครอ่ะ
พรุ่งนี้ให้ใครจับเบอร์
ฮะ
พรุ่งนี้ให้ใครจับ
อยากก็ไม่ได้เพราะต้องจับเอาเอง
พรุ่งนี้ให้ใครจับเบอร์ใครจะเป็นคนจับคะ
ไม่รู้เห็นบอกก็เดิมมันให้ผมป่ะไม่รู้
เฮ้ย
ฮะ
ใช่ไหม
ถ้าได้ให้เป็นท่านนายกจับ
ถ้าได้ให้เป็นเรายกถ้าไม่ได้ก็เป็นพิรพันธ์จับ
เป็นพี่ตุ๋ย
ก็เดี๋ยวดูจังหวะอีกทีเนาะ
แล้วแต่ว่ากกตอนุญาตหรือเปล่า
ใครจับก็เหมือนกันแหละ
อ๋อแต่ท่านนายกจับน่าจะแบบว่า เบอร์สวยอะ
ก็ก็เสี่ยงเหมือนกันนะ <laughs> เพราะเลือกเองไม่ได้ดิจ๊ะ นะคือทุกอย่างเราคิดว่า ช่วยกันนึกถึงว่าเออ เราทำอะไรบ้างกันแล้วกันมันจะพอจะ อธิบายได้นะ คือสิ่งที่เราทำวันนี้คือสิ่งที่เราเห็นด้วยตาและใช้ประโยชน์ไปแล้วเข้าใจไหมเราใช้เวลาตั้งหลายปีกว่าจะทำตรงนี้ได้คนอาจจะลืมไปแล้วไง เพราะนั้นก็ช่วยเน้นตรงนี้หน่อยแล้วกันโดยเฉพาะยิ่ง เด็กๆเยาวชนที่มีสิทธิเลือกตั้งพวกนี้ตอนสมัยก่อนเขาเขาไม่ทันไง ใช่ไหมเขาโตขึ้นมาแล้วเขาเริ่มรู้แล้วเขามีนั่นใช้นี่ก็ใช้ ตอนนี้ทุกคนหลายคนไม่ได้พกสตังค์เลยใช่ไหม พกโทรศัพท์อันเดียวเองใช่ป่ะ
อ่าใช่ค่ะ
เออ วันนี้แต่นายกเนี่ยไม่เคยพกอะไรเลยเงินก็ไม่มีเนี่ย
จริงเปล่า
นะ จริง <laughs> ต้องเบิกต้องเบิกต้องเบิกจะไม่ได้ใช้อะไรนี่วันๆก็ไม่ใช้อะไรเพราะมีค่าใช้จ่ายประจำอยู่แล้วค่าอาหารค่าอะไรก็เตรียมไว้หมดแล้ว ใช้เงินของเราเองนะไม่กวนใครนะ แล้วก็ไม่ใช่กินแต่โอ้โหของหรูของอะไรกินง่ายๆนายกกินเป็นคนกินง่ายใช้
วันนี้
เรียกอะไรมีชีวิตง่ายๆอ่ะ
วันนี้ขึ้นกระบะรถ วันแรกกระบะรถนั่นแหละเป็นไง
ด้วยกระบะรถ
ขึ้นรถแห่อะค่ะ
บ้างคะ
ขึ้นรถแห่เป็นยังไงบ้างคะ
รถแห่
ก็เป็นความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งเนาะเพราะเพราะมันจะไปตื่นอะไรแล้ว
เป็นไงตื่นเต้นไหม ดูเคอะเขินไปอ่ะ
ไม่เขินอะก็มาชาเขินไหมล่ะ
ดูเขินๆนะ
ไม่รู้สิเราก็ไม่ได้เราไม่ได้รู้สึกอะไรที่มันแปลกๆไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าเราไปกับสมาชิกพรรคขึ้นไปด้วยกันทั้งหมดไง
ค่ะ
ตุ๋ยเขาก็ไปเลขาเขาก็ไปแล้วผมจะไปกลัวอะไรล่ะถูกไหม
อืม
แล้วผมมีอะไรต้องปิดปิดบังคนเขาเหรอ
อืม
มีอะไรที่ผมจะต้องปกปิดตัวผมเหรอ ผมก็พร้อมจะไปทุกที่อ่ะ
อืม
นะที่ที่มันจำเป็นนะจ๊ะ
ค่ะ
เขาเดี๋ยวรอการเปิดตัวหาเสียงในกรุงเทพแล้วกันเนาะเขากะเวลาไว้อยู่แล้วล่ะ
วันที่เจ็ดใช่ไหมคะท่านนายก
ก็เห็นเขาล่างๆไว้งั้นแล้วกัน
ค่ะ
นะ
นายกจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมวันที่เจ็ด
จะเซอร์ไพรส์อะไรอีกแล้ว
ตัวท่านนายกเองอ่ะ
เรียบร้อยหมดแล้วก็ก็ก็พูดคุยกันในพรรคกันนะ
ค่ะ
แล้วเราให้ให้ ให้อะไรให้พรรคพิจารณาใช่ไหมซึ่งทางคุณตุ๋ยเขาก็ทำขึ้นมาเขาคุยกันมาแล้วล่ะก็ทำขึ้นมามันก็มีมี ต้นตารางกลางตารางท้ายตารางใช่ไหม มันก็มีโอกาสหลายคนก็ลาออกใช่ไหมหลายคนอาจจะถ้าสมมติได้เราก็ไปเป็นรัฐมนตรีข้างล่างก็ขยับขึ้นมาอีกอ่ะ ใช่ไหม เออ
การเลือกตั้งแล้วดูคึกคักไหมคะ
ใครนะ
คึกคักไหมวันนี้
ก็คึกดิ
คึก ท่านนายกขาอีก
ไม่คึกแค่จะตอบสื่อเต็มไปหมดแล้วนะ
ท่านนายกท่านนายกขา
มีกำลังใจไหมล่ะก็
วันนี้โดนโดนฉุดกระชากลากจูงเข้าทุกช่องเลยเป็นไงบ้างคะท่านนายก
ไม่เป็นไรชินละชินละได้ไหมอารมณ์เสียไหมไม่มี
ไม่ไม่เสียท่านนายกขาจะอารมณ์เสียไหมถ้าถามว่าวันนี้มีกระซิบอะไรกับลุงป้อมไหมคะ
ไม่มีก็คุยกันเรื่องทั่วๆไปนะ เรื่องสุขภาพเรื่องทำนองเนี้ยนะก็ มันก็ต้องนั่งอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนี่
ค่ะ
นะมันไม่มีเรื่องอื่นจะไม่จะไปพูดว่าเออเราตกลงจะอยู่ร่วมกันไหมผมไม่พูด
อืม
เพราะผมผมไทยทั้งชาติตอนนี้อ่ะ
รวมไทยสร้างชาติค่ะ
อะไรเออย่อย่อเอา
อันนั้นมันมีอันนั้นมันมีอีกพรรคหนึ่ง
รวมไทยสร้างชาติเออนายกประยุทธ์อยู่กับรวมไทยสร้างชาติ
เออ ร้อง ร้องเพลงตัวเองได้ไหมอ่ะลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอ่ะ ร้องได้ยังได้ดิ
อ่ะลองสิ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 
ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน
ลุงตู่ลุงอยู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลรวมไทยสร้างชาติ
อยู่ไหนอยู่ไม่ใกล้ไม่
เรื่องลุงตู่เรื่องลุงตู่มือสะอาดรวมไทยสร้างชาติ
ได้ลุงตู่
ได้ลุงตู่ได้ลุงตู่
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
เอ๊ะฉันทำนะไป
<laughs>